นะเรื่องพระ เรื่องกลุ่ม เอาเรื่องกลุ่มก่อนนะครับนะเรื่องกลุ่มที่คุณตั้งขึ้นมาเนี่ยเยอะแยะมากมายตั้งแต่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ตั้งแล้วคุณไปแอนตี้วัตถุมงคลรุ่นอื่นๆเขานะ แล้วก็บางครั้งเนี่ย นะบางครั้งเอาตรงเนี้ยนะไปโจมตีต่อว่าต่อขานนะแล้วก็ไป นะไปสร้างพลังในการกดดันอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมบอกว่าตรงนี้ ทำกันมานานแล้วนะครับแต่ว่า ท่านอย่าทำเลยนะครับนะบางทีเนี่ยท่านตั้งกลุ่มมาเนี่ยนะครับตั้งกลุ่มมาแล้วท่านใช้ชื่อกลุ่มว่าชื่อพระเกจิเลยชื่อวัดวารามต่างๆเลยนะคนที่เข้าติดตามเขาก็ไม่รู้ว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มของวัดนะ จริงๆวัดมาบางกลุ่มหลายกลุ่มวัดไม่ได้ตั้งนะครับ มัน มีคนเอาไปตั้งนะตั้งเป็นศรัทธาบ้างตั้งเป็นชื่อก็บางทีเป็นชื่อเลยก็มีชื่อท่านเลยก็มีรูปท่านเลยก็มีนะบางทีวัดก็ไปตั้งเลยว่าเป็นชื่อวัดนะวัดนู้นวัดนี้ เนี่ยแล้วก็เอากลุ่มคนนะที่มีอยู่มากดดันนะกดดันทั้งวัดกดดันทั้งพระ นะครับอย่างนี้เนี่ยนะมันมีอยู่เอาเข้าจริงกลุ่มผมบอกตรงๆนะครับไอ้ที่เป็นกลางผมดีใจด้วยไอ้ที่เป็นธรรมผมเห็นดีด้วยแต่ไอ้ที่ตั้งกลุ่มเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง นะผลประโยชน์ของตัวเองล้วนๆเนี่ย แล้วไม่มีใจเป็นธรรมเป็นกลางแล้วเที่ยวไปนะไปตีกันคนอื่นต่อว่าคนอื่นแล้วก็สร้างกลุ่มเพื่อจะไปกดดันอะไรต่างๆนะอย่างนี้ผมบอกว่าท่านหยุดพฤติกรรมอย่างนั้นเถอะนะมันไม่ได้สร้างสรรค์อะไรเลยนะครับไม่ได้สร้างสรรค์อะไรเลย นะกลุ่มหลายกลุ่มเป็นอย่างนี้นะมันมีวัตถุมงคลหลายรุ่นตอนนี้สร้างออกมาแล้วก็บอกว่ามีนะทีมงานของผู้สร้างบางกลุ่มนะเข้าไปแล้วก็เข้าไปนะเข้าไปเขียนเข้าไปโพสต์นะรุ่นนี้เขาไม่เล่นรุ่นนี้เขาไม่เอา นะรุ่นนี้วัดไม่เล่นนะรุ่นนี้วัดไม่เอา นะอย่างเนี้ยครับนั้นผมบอกอย่างนี้มันตีกินชาวบ้านเขา นะมันตีกินชาวบ้านคนนึกว่ากลุ่มนี่ผมบอกให้นะ คนตั้งกลุ่มเนี่ยบางทีคนนึกว่ากลุ่มใหญ่นะไอ้คนตั้งก็คนสองคนบางทีมีแค่คนเดียวเป็นแอดมิน นะแต่ว่ากลุ่มมันมีคนติดตามเยอะหน่อยก็กลายเป็นว่ากลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่ไม่เล่น ผมบอกว่ากลุ่มใหญ่ไม่เล่นเนี่ยมันมีแอดมินเท่านั้นน่ะกลุ่มใหญ่ไม่เล่น นะแอดมินเป็นคนดูแล แล้วก็อ้างมาว่ากลุ่มใหญ่ไม่เล่น ดังนั้นผมบอกว่าไอ้กลุ่มใหญ่ไม่เล่นมันไม่ใช่คนส่วนใหญ่เขาไม่เล่นนะครับ ท่านเข้าใจอย่างนี้นะฮะไม่ใช่ว่ากลุ่มใหญ่ไม่เล่นคนส่วนใหญ่เขาไม่เล่นไม่ใช่ผมบอกว่าไอ้พฤติกรรมอย่างนี้เนี่ยทำให้คนนักเล่นเนี่ยลงเหวเยอะแล้ว เพราะว่า เขาบอกว่ากลุ่มใหญ่เล่นกลุ่มใหญ่เขามีผลประโยชน์ของเขาเขาก็อัดกันเข้าไปอัดกันเข้าไปนะก็กลายเป็นอะไรฮะแมงเม่าบินเข้ากองไฟไอ้คนที่เป็นแมงเม่าเข้าไปเข้าไปโอ้กลุ่มใหญ่เล่นกลุ่มใหญ่เล่นพอเข้าไปเช่าปรากฏว่า ขายไม่ได้ คือท่านต้องดูให้ชัดนะครับว่าไอ้ตรงเนี้ย ท่านจะเอามากดดันหรือจะมาบอกว่ากลุ่มใหญ่เล่นกลุ่มใหญ่ไม่เล่นนะกลุ่มนู้นไม่เล่นกลุ่มนี้ไม่เล่นผมบอกว่าการเล่นไม่เล่นเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่กลุ่มว่าจะเล่นไม่เล่นนะ มันอยู่ที่ผู้ที่เขาจะเล่นไม่เล่นก็คือนักสะสม นักสะสมเขาจะเล่นไม่เล่นมันอยู่ที่เขานี่มันไม่ใช่อยู่ที่กลุ่มเล่นไม่เล่นนะครับ นะพยายามเอากลุ่มมากดดันชาวบ้านบอกว่ากลุ่มไม่เล่น นะกลุ่มละใครล่ะครับไม่เล่นน่ะ นั้นผมบอกว่าตรงนี้เนี่ยพยายามนะครับอย่าเอานะคนไม่กี่คนนะมาแล้วก็ทำเป็นกระแสว่ากลุ่มไม่เล่นนะกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ไม่เล่น ผมบอกว่าไอ้แบบนี้แหละมันทำให้วงการพระเนี่ยต่ำเตี้ยเลี่ยดิน มันทำให้วงการพระมีปัญหาก็เพราะไอ้กลุ่มนี่แหละนะไอ้กลุ่มมีไม่กี่คน มีไม่กี่คนนะตั้งกลุ่มขึ้นมาแล้วก็ไปกดดันเขาว่ากลุ่มไม่เล่นกลุ่มไม่เล่น ผมว่าไอ้แบบนี้มันก็ไม่ถูกต้องนะครับ ผมเคยนะครับนี่ผมบอกให้เมื่อปี61เนี่ยผมยกตัวอย่างเคสของผมนะครับเมื่อปี61ผมทำประชาสัมพันธ์ให้กับรุ่นรุ่นหนึ่งเกจิองค์หนึ่ง ปรากฏว่ากลุ่มนั้นเนี่ยเขาค่อนข้างใหญ่เพราะว่าคนติดตามเขาเยอะแล้วเป็นการเปิดกลุ่มแรกๆก็เลย นะขอเอาวัตถุมงคลลงโพสต์ ปรากฏว่าลงลบลงลบลงลบไม่ให้โพสต์ ลงไปก็ไม่ให้โพสต์บอกว่าต้องมีเอกสารหลักฐานการขออนุญาตเพราะเอกสารหลักฐานชัดเจนการขออนุญาตลงไปก็โพสต์ไม่ได้ แล้วแถมยังปิดกั้นอีกต่างหากบอกว่าต้องพวกเดียวกันถึงจะโพสต์ได้รุ่นที่ตัวเองเห็นด้วยถึงจะโพสต์ได้ เลยทำให้ต้องไปเปิดนะไปเปิดกลุ่มใหม่ นี่แหละมันทำให้วัตถุมงคลเนี่ยมีปัญหาในปัจจุบันเนี่ย ก็ลากกันไปสิครับกลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่ลากกันไปสิครับนะลากเอาไปแต่ของพวกตัวเองไปเล่นเล่นเล่นแล้วเป็นยังไงล่ะครับแมงเม่าบินเข้าไปตายกันเรียบ ผมบอกว่าถ้าคุณจะเล่นเอากลุ่มมากดดันอีกหน่อยเนี่ยนะครับมันก็ พังกันทั้งหมดนะ เพราะว่ากลุ่ม มันก็รู้แต่ในกลุ่มถามว่าคนทั่วไปเนี่ยเขารู้ไหมบางทีเขาไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับ คนทั่วไปที่เขาเช่าพระบางทีเขาไม่ได้เข้ากลุ่มนะ แต่คุณพยายามกลุ่มไม่เล่นกลุ่มไม่เล่นกลุ่มไหนล่ะครับไม่เล่น คุณตีกันชาวบ้านนะครับนะตีกันคนนู้นคนนี้ว่าเขาไม่เล่นเขาไม่เล่น นั้นผมบอกว่าตรงนี้นะเลิกทำเถอะครับเอากลุ่มมากดดันคนนู้นคนนี้เขาอะนะบางกลุ่มนี่โอ้โหดูยิ่งใหญ่นะครับ ไม่ถึงหมื่นคนเลยแต่บอกว่ากลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่ไม่ถึงหมื่นที่ไปกดดันชาวบ้านเขาฮะ นะชงเรื่องไปให้สมาชิกช่วยกันด่า นะช่วยกันด่า นะคนเข้ามาดูแล้วก็แคปออกไปบอกว่ารุ่นนี้เขาไม่เอาเขาไม่เล่น ก็พวกคุณกันเองนะไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้วก็แคปไป ไอ้พวกคุณกันเองก็ชงกันเอง ไม่เอาไม่เล่นก็ชงกันเองทั้งนั้นแหละ ไอ้อย่างนี้เนี่ยผมบอกนะครับว่า อย่าทำเลยครับ มันจะทำให้วงการพระเนี่ยมันแย่ลงครับ มันแย่เพราะพวกคุณนั่นแหละเพราะคุณเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตนไม่ได้เห็นประโยชน์ส่วนใหญ่การตั้งเป็นกลุ่มเนี่ยผมบอกนะครับคุณใช้ชื่อใครล่ะ ถ้าคุณใช้ชื่อรุ่นคุณไม่เป็นปัญหาครับ ไม่เป็นปัญหาเลยคุณใช้ชื่อรุ่นคุณเนี่ยนะวัตถุมงคลรุ่นนู้นรุ่นนี้นี่คุณใช้ชื่อเกจิ ใช้ชื่อวัด ใช้ชื่อเกจิใช้ชื่อวัดเพื่อหารายได้เข้าตัวเองหาเงินเข้ากับพวกพ้องตัวเอง แต่คุณก็ยังนะไปตีกันชาวบ้านบอกว่าคุณไม่ให้เขาโพสต์ไม่ให้เขาลงไม่ว่าครับไม่เป็นปัญหาแต่คุณเล่นไปตีกันเขาครับ นะเอาเขาไปต่อว่าต่อขานเอาเขาไปพูดในกลุ่มของคุณ ไอ้แบบนี้มันก็ไม่ถูกต้องนะครับ คุณจะเอาเฉพาะนะวัตถุมงคลรุ่นของพวกคุณเท่านั้นน่ะเหรอ นะเขาก็ไม่ว่านะครับถ้าคุณจะเอาวัตถุมงคลเชียร์แต่รุ่นของพวกคุณเขาว่าคุณที่ไหนล่ะแต่คุณเล่นลากเอาเขาเข้าไปโจมตีในกลุ่มของคุณอย่างนี้ไม่ถูกต้องครับ มันไม่ถูกต้อง นะลากเข้าไปแล้วบอกว่ากลุ่มไม่เล่นกลุ่มไม่เล่นกลุ่มตรงไหนอะครับ คนที่ไหนเขาไม่เล่นนะครับไอเนี่ยผมบอกให้นะครับนะมันจะทำให้วงการพระเกิดความเสียหายก็เพราะกลุ่มแล้วกลุ่มเนี่ยผมบอกให้คุณอย่าชะล่าใจนะ เฟซบุ๊กเขาปิดไปเยอะแล้วนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณเล่นไม่ถูกกติกานี่แหละเขาเลยปิด นะเล่นไม่ถูกกติกายังไงครับแทนที่คุณจะนำเสนอประวัติเกจิรูปเกจิหรือเรื่องราวของเกจิหรือวัตถุมงคลให้น่าติดตามให้น่าสนใจนะเอาเรื่องเข้าไปโพสต์ดราม่าเข้าไปด่ากันในกลุ่ม พอด่ากันมากๆด่ากันมากๆ Facebook เขาเห็นว่ามันมีปัญหาเขาก็เลยปิดกลุ่มคุณ นะกลุ่มเป็นหมื่นเป็นแสนโดนปิด มันคุ้มไหมล่ะ ไม่คุ้มหรอกนะคุณเอาคนเข้าไปแล้วก็ไปเอาเรื่องดราม่าเข้าไปแล้วก็ไปด่ากันอยู่ในกลุ่มแล้วก็ให้ Facebook เขาปิดกลุ่มคุณ สนุกเลยครับนะอย่าทำเลยครับนะประโยชน์มันได้ไม่มากหรอกแต่คุณเนี่ยนะกลายเป็นว่ามีปัญหาเลยทันทีนี่ผมจะบอกให้นะฮะ ผมเคยโดนเหมือนกันเนี่ยพูดวิพากษ์วิจารณ์อย่างนี้แหละ นะมีคนถามมาบอกว่าเกจิองค์นี้กระแสเป็นยังไงตอนนี้ทำไมเงียบจัง ผมก็บอกว่านะจริงนะมันเงียบเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้กระแสมันเป็นอย่างนี้โอ้โหเท่านั้นเอง เอาผมเข้าไปด่าในกลุ่มซะเละเทะเลยเอาเข้าไปด่าแล้ว inbox มาหาผมอีกบอกให้ผมขอโทษ ผมผิดอะไรอะครับ ผมผิดอะไรผมต้องไปขอโทษคุณน่ะ คือเขาถามเข้ามา ว่าวัตถุมงคลของเกจิองค์นี้ทำไมตอนนี้มันเงียบจัง ผมก็บอกที่มันเงียบเพราะว่าการนำเสนอของเขาเนี่ย นะของมวลหมู่สมาชิกหรือคนที่ศรัทธามันน้อยต้องมีการนำเสนอมากขึ้นต้องมีการหาจุดมานำเสนอมากขึ้น นะเอาประเด็นว่าผมไปว่าความนิยมน้อยลง นะคนไม่เล่นเอาผมเข้าไปตีในกลุ่มบอกว่าสื่อกระจอก สื่อกระจอกนะมาวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าเขาไม่นะคนไม่เล่นนี่ในกลุ่มเขาซื้อขายกันคึกคักคึกคักอยู่กี่คนฮะ ผมจะถามท่านว่าท่านคึกคักอยู่กี่คน แล้วคนอื่นที่เขาซื้อไปเขาขายไม่ได้อ่ะ เขาถามเข้ามา ว่าเขาจะทำยังไงมันขายไม่ได้ทำไมมันเงียบกันจะทำยังไงให้มันคึกคักเหมือนเดิมเขาหาวิธี แต่คุณแทนที่จะมาช่วยกันหาวิธีคุณลากผมเข้าไปโจมตีในสื่อของคุณแล้วก็บอกว่าผมสื่อกระจอกผมบอกว่าผมสื่อกระจอกคุณก็ไม่ต้องมาสนใจครับ ไม่ต้องมาสนใจผมมันสื่อกระจอกอยู่แล้วคุณจะเข้ามาสนใจทำไมล่ะแล้วคุณจะลากผมเข้าไปโจมตีในกลุ่มคุณทำไม นะแล้วมาบอกว่าให้ขอโทษนะแล้วแคปข้อความของนะของเพจไปแล้วก็ไปลงบอกว่า บอกให้เขาขอโทษแล้ว ไอ้นี่ไม่ใช่แอดมินนะไอ้นี่เป็นริ้วล้อเฉยๆนะอยากจะเอาหน้าเอาตากับกลุ่มเขาว่าตัวเองนะยิ่งใหญ่สามารถจะบังคับให้ไปขอโทษได้ผมบอกว่าขอโทษทำไมครับ ขอโทษทำไมครับผมทำผิดอะไรผมจะไปขอโทษคุณ ไม่มีเหตุผลที่ผมไปขอโทษผมยังไม่รู้เลยว่าผมผิดอะไรที่จะต้องไปขอโทษคุณ ถามว่ากฎหมายถามว่าผมรู้ไหมกฎหมายคุณขอโทษให้ผมขอโทษเนี่ยคุณรู้ไหมว่าผมก็จบกฎหมายเหมือนกัน ผมเรียนกฎหมายมาอ่านกฎหมายถูกดูกฎหมายเป็น ผมจบนะด้านกฎหมายมาโดยตรง คุณอยู่คุณจะไปให้ผมไปขอโทษคุณโดยที่ผมไม่ได้ทำผิดอะไรบ้าไปแล้ว มันบ้าไปแล้ว อยู่ๆเนี่ยจะให้ผมก็ไปขอโทษในกลุ่ม นะผมทำผิดอะไรคุณบอกผมมาที่เป็นข้อๆว่าผมทำผิดไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นผมจะเข้าไปขอโทษผมเนี่ยเป็นคนอย่างผมเป็นคนประนีประนอม ผมอยากให้วงการพระเนี่ยเดินไปข้างหน้าผมไม่มีหรอก ที่จะไปโจมตีกลุ่มนู้นกลุ่มนี้เกจิองค์นู้นองค์นี้ ผมไม่ยินดีด้วยกับการที่มีคนมาโจมตีพระโจมตีวัดผมยึดมั่นมาตลอด แล้วผมจะไปโจมตีเกจิโจมตีทำไมครับ ไม่มีเหตุผลที่ผมจะไปโจมตีเกจิไปโจมตีกลุ่ม ผมพยายามทุกช่องทางจะทำให้มันดีขึ้น พยายามทุกช่องทางจะให้วัตถุมงคลเดินหน้า แม้จะมีคนต่อว่าหาว่าช่องผมเป็นพุทธพาณิชย์หาว่าช่องผมสนับสนุนการค้าขายวัตถุมงคลผมก็บอกว่าผมยอมรับ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยมันมีอยู่แล้วผมไม่มาจัดมันก็มี ผมไม่มาบอกกล่าวแฟนรายการผมเขาก็ซื้อขายกันอยู่ ผมเลิกนะเลิกจัดรายการเขาก็ขายพระกันอยู่ไม่ใช่เพราะผมเลิกจัดแล้วเขาไม่ขายกันแล้ว ฉะนั้นคุณมาโทษผมไม่ได้ผมเพียงแต่ว่าผมมาบอกลู่ทางให้กับสมาชิกผมได้รู้ ว่าถ้าคุณจะเล่นพระเป็นพุทธพาณิชย์เล่นพระเป็นธุรกิจ คุณต้องมีความระแวดระวังอะไรบ้างต้องทำอะไรบ้างผมมาบอกเอาข้อมูลมาบอกผมไม่ได้มา อยู่มาสนับสนุนพุทธพาณิชย์เขามีการซื้อขายกันนานแล้วแล้วในปัจจุบันเขาซื้อขายกันในต่างประเทศด้วย ท่านหลับหูหลับตามาด่าผมนะครับท่านไปดูนะเขาเนี่ยขายพระให้จีนแล้วตอนนี้ จีนเข้ามาซื้อพระไทยตั้งเยอะตั้งแยะ ไอ้นั่นมันพุทธพาณิชย์หรือเปล่า คุณหลับหูหลับตามาด่าผมนะท่านไปดูตรงนั้น นะเยอะแยะ ผมบอกว่าผมอายุจะ60แต่ที่รู้ๆเนี่ยเซียนพระอายุมากกว่าผมที่ตายไปแล้วก็มีที่ยังไม่ตายก็มีเขาขายพระมาตั้งแต่ผมยังเด็กๆอยู่เลย เขาเป็นพุทธพาณิชย์กันมาตั้งแต่ผมยังเด็กๆอยู่เลย แล้วผมมาจะมาสนับสนุนพุทธพาณิชย์คุณจะมาว่าผมอย่างเดียวมันก็ไม่ถูกต้อง นั้นผมบอกว่าผมยืนยัน ผมมาจัดรายการผมมียืนยันแค่สองอย่างหนึ่งก็คือมาสนับสนุนให้ท่านได้เล่นพุทธคุณ ถ้าท่านไม่เอาพุทธคุณท่านก็เอาเรื่องธุรกิจ ผมบอกว่าท่านต้องเดินให้ได้อยู่สองทาง หนึ่งถ้าท่านเข้ามาดูผม ท่านจะเอาพุทธคุณท่านเช่าทีละองค์สององค์ก็พอ แต่ท่านจะเล่นเป็นธุรกิจ ซื้อมาขายไปท่านต้องมีข้อมูลนะซื้อน้อยซื้อมากท่านต้องมีข้อมูล ไม่ใช่ไม่มีข้อมูล ไปซื้อมา5 ลัง10 ลังนะแล้วขายไม่ได้มาตุนไว้ที่บ้านมา ผมบอกตรงนี้ ผมเอาข้อมูลตรงนี้มาบอกท่าน ให้ท่านเล่นได้ถูกทาง ให้รู้ว่าวิธีการเล่นเป็นยังไง แล้วในปัจจุบันเนี่ยเขามีความเคลื่อนไหวอะไรบ้าง ท่านเป็นคนตัดสินใจ